แกชสวยดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเนกสาวนางีาางาางมาหานอไม้เนาะพาพี่พาน้องไปหานอไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้าชาวนางในเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเนกชาวนานที่พาพี่พาน้องพาพา่อแ่จะดีทุกทุกท่านเนาะมาหานอไมาาอ้ไปติดตามเบิ่งนํำก,นกันกับชาวนาว่ามันจีมีหรือบ่มีเพราะว่า ื่อก่อนชนางมาหากับพอได้อยู่พี่น้องมื่อนี่มาหาอีกว่ามันทีได้พ่อได้ปัดไปติดตามไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องชนน่งพาไปแล้วเบิ่งหามันมันเป็นห่องพี่น้องเป็นห่องขึ้นเลาะไปพุ่นแะละนี่มันเป็นชนอ้อยชนางกับพ่พาพี่พาน้องมาหาเบิ่งว่ามันมีเลยพ่อม่เนาะหน่อมนไม้ เป็นห้องน้อยน,น้องแต่มันกระชิ่มอยู่เมื่อก่อนฉน่างมาหามันกะพอได้อยู่พี่น,นอ้องแต่เมื่อนี้บ่ฮู้ว่ามันสิได้พอได้เนาะฉน่างพาไปลเละเบิ่งน,น้ำกันเลยเป้าเบิ่งกับคุดเอาหน่อมันนี่โอ้ย กับคุดนอนแค่ไหลฉชนนังเห็นแนงมาไหมเห็นไหมตั้งแต่ที่ปิดแนงไปใช่ไหมพี่น้องน้ำไม้ยำพลนโปตกเนาะน้ำไม้ยำล้งนี่นี่พี่น้องมีอยู่เลยพี่น้องเอ้ยน้ำไม้ค่ะนางได้อยู่นี่เด เป็นแนงเป็นานั่นบัดนี้แหละพี่น้องเพราะว่ายำแลงเนาะมันบ่แม่นยำพรอืมคนของอ้าวมันตะแนงใหญ่ๆซินทีกะได้หนอบ่เด้อพี่น้องเอ้ยชนางมาหาหน่อไม้แนี้ไปเบิ่งนี้มันสิได้ชิมได้ได้บ่หน่อ มืดยักมืดิดในเด้อพี่น้องเดินเหน่งมันนี่นี่น,น,นั่นนงก็ได้อพี่น้องมันก็นยักมืดนี่เนาะพี่แนงมันพี่น้องนีอ่อยู่เบื่อจะนั่งพาพี่น้องอนุมัยกันเนาะ นี่นี่นี่ได้อยู่ยาเอยออกอยู่เมาใหะบ้านเฮาไปซําบ้านเฮานี่แหละเนาะมันทนบ่ตกอยากมืดอยากแน่เล็กน้อยน่นแหละพี่น้องปลาน้ม้นางก็หาไปินี่ก็ยแน่โ ก็นางไปนง่เขื่อนลอดหูลอดก็ <laughs> <laughs> นางลอดไปหูแคบๆแบบชิลย <c oughs> มันกร็ยาก,ย,ากยากนิ่นึนงเนาะ mày hẹn leo nè, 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 lòng kỳ lòng hết này nè. Nè. mày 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 นั่งรออีกแล้วรออีกแล้วเออกบมีกบบุ้งน้อยกันบุนบุมีก็บบุ้เนาะพี่เนาะ <laughs> og <horsom> som Ja. แห้งพี่น้องเอ,อ้ยไม่กันว่าะชานางคิดจะปิดกล้องไหวเลยพี่น้องเพราะว่ามันคือกระไรเนาะมันหกแห้งตาน้ำไม้นี่เชานางคิดจะปิดกล้องไหวเลยชานางก็จะหาหน้าไม้กันเนาะพี่น้องจะหน้อยจังไปเบิ่งน้กากันอีกว่าชานางคิดจะน้อยได้หลายเนาะตอนนี้กับชานางแบบถือกล้องเนาะ ชัน้นนังกับชิปิดกล้องไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องพอเพราะว่ามันหกแหงชั้นนังไปพูไรอะไรนี่เรียนแหงน้าไม้ตะนั่งนะกันเลยช้านางชิปิดกล้องไว้กันด้วพ่อแม่พี่น้องเลื่อจะไปเพลิงไปชมน้ำกันอีกไปเจ้านางเด้หน่อยเรือหอหลายนีย่การชันางกัน ชิมือแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เกาโมงแล้วเนาะจะนา่งได้่าไม้กะบโหลายไปเลยพี่น้องดีไม้จนะนางมะไม้ยำเลงเนาะก็ได้ชํานี้แหละมันโปรไลไปเลยพี่น้องเนาะมันก็ได้มัน,นี้ได้ตะแหน่งมันเนาะจะนา่งกับชเมือเฮ็ดยูเฮ็ดกินมเมื่อแกงกินพาและกินเนาะพี่น้องจะนางกะนช,ชิดิมชิริมือแล้วแบบนี้ เพราะว่ามันก็ช่วยมันก็มือ่อขึ้นฝนชุกเลยพี่นอ้องมืดอเติมๆเชียวฉันนั่งกัญญากับคืนลงไปหารถจักงยุลุ่มผู้พี่น้องฉันนงังเลาะขึ้นมาไกลเติบมันห่างของไหมมันคนหาหลายเนาะเพิ่นหาโตหามันก็นเลยได้จำเนียตพี่น้องไมบ้บานเฮาเพราะว่ายำแรงฝนยังตกเนาะ พนบนทันเล็ดตกกี่น้องเอ้ยหักมืดมันเอกคือพ้นชิตกอยู่ได้สีบหมดมืดมัวพี่แหละชาวนางเลาะขึ้นมาไก่เติอพถจักกระปุ่นจะล่มพูดอะพี่น้องไยจักกอะไรชาวนางไปพาชนอ้อยเนาะเพราะว่าห้องอยู่กลางพังพ่นกับชนอ้อยพังพี่ชนอ้อยห้องมันอยู่กลางเลยห้องป่าหนาไม้ นางก็ชิ่างลงไระหารถจัก,กรรอองอ อไปอนี่เ่ะดนใบออดลายดวตอทำไม่้อ,น,น,อ,อ,น,าาาอนางหาเลาะมาตะกุลเลาะเปนมดจริงเจ้าติดพูดหล่นกายเติบเลยเลาะมาตะกุลเลาะไปทำหอง มันกระชีลดเลยเนี่นยที่นี่เสียงกระดังน้ำใบอ้อยเนาะเสียงกระดังโกบแกบโกบแกบ เียงมันก็เฮ็ดได้นะพี่น้องนางยางไปตําปลาอ้อยเนาะไปอ้อยเพิ่นตัดแล้วอ้อยนี่ก็จะเอาต่อมันเนาะเป็นบริจูดเลยตัดแล้วพกกระปะเลยเปเอาต่อมันนางยางค่ะมันก็เลยอยากดังกระแกะกแกะ ชาชนะก็มาหาบทจักแร้ใจเตือนเลยน้อง จะหาแบบว่าหาชูชีวิตเนาะแม่งแบบหาเงินหาคำหาอยู่หากินแบบว่าหาชูด,ด้วยลำพังแบบชูผู้เดียวเลยชาวนางกะชูชีวิตมากกัได้ห้าปีแลพี่น้องหลังจากแบบเอาเตียงมาจอยชาวนางกะดีใจเนาะเพราะว่ามีทางปใหญา,าจะดีปัญญา,าจะดีทุกทผ่านเพิิน เพราะว่าพุ่นช่ยชาวนางให้ชาวนางได้มืตอตาอาปากมาช้ำกูมือนี่ชาวนางก็ดีใจภูมิใจแหงเนาะชาวนางก็ขอขอบใจนําพ่อใหญ่จะดีแม่ใหญ่จะดีเนาะเพราะว่าชาวนางมีชีวิตดีคือกูม,มือนี่ก็ได้เงอนพืนก็ได้พร้อมด้วยย้อนเบาเตียงเนาะเบาเตียงมาถ่ายคลิปกองชาวนางชาวนางก็ดีใจจุดๆเลยคือเบาเตียงกะ บหูวา่าชาวนาคิดตอบแทนบุญคุณเพื่นจังใดก็คือว่าสีบเบิดตเนาะปัญญาะดีไม่ยัจะดีสุขสันานเพื่นที่มาช่วยชาวนาให้ชาวนาเมินตาอาปากได้ชมกับมึงวันนี้ชาวนากระมีเฮื่อมีดินของตัวเองชาวนากระหาอยู่หาก,กินหาตันอ้อยที่กหาหน้าไม้กันได้น้อยแบบสีชาวนากระสีบริขายเนาะพี่น้องชาวนากระสีแกงกินชื่อกันว่ามันได้ลายชาวนากระสีแบงขายน้ำกับสีแบง กินน้าแบบสี่พอได้เงินหายแข็งน้อยเพิ่นไปโุงเรียนเนาะเพราะว่าพี่มวยเพิ่นกับผมมีงานมีการเนาะเพิ่นก็อยู่น้าแม่แบบหาเลี้ยงงัวเลี้ยงยังงัวช่องโตนั่นแหละพี่น้องกะหาน้ำมันน้ำมันหาตันอ้อยนางมวยเพิ่นกะไรเพราะว่าอีละเพิ่นก็ยังน้อยเป็นยังเฮียนอยู่เพิ่นกะยังไปโุงเรียนกะคือว่าชาวนางกะหาเงินพอได้ให้อิละไปโรงเรียนแต่ละมื้อนะพี่น้องกะหาพอได้อยู่กินรอดแบบว่าประจำมื้อประจำวันเนาะ กินไปแต่ละมือ้อแต่ละวันกับพอได้หาชูไปเบบซี่เลยชีวิตกองชาวนางกับเมื่อเบิงอีกต่อไปนอพี่น้องชาวนางสิแกงน้ำไม้ให้พี่ให้น้องเบิงมาเนี่ยฮันชาวนางไปหาหน้าไม้ชาวนางจะเมื่อเฮ็ดแกงน้ำไม้ทาเก้งน้อยพ,อพื่นเลยพี่น้องกับไปเบิงน้ำกันอีกเนาะวาชาวนาสิแกงมันสีเช็บจำได้เนาะไปเบิงไปชมน้ำกันอี่เด้พี่น้องเด้ชาวนางทีปิดกล้องชาวนางสีขับรถจักเมื่อเนาะพว่าทางเมื่อมันกไกลเติบพี่น้อง นางใส่อีะแล้วพกนเนี่ยนะนะี่ยนะามันเบานะคืบอีกแล้วพี่น้องนางสิซิมเบิร์สามัเปอะหลีปะเซ่บเซเซ็ตนั่งซไปกินน้ำกันเลยแอบสางนะนางกินตักเลยตอนนี้ก็ได้ ็อยาบฮุบแนนน้อยนึงนี่น้องนงังตักฟังเสกเ้าเอ้ยแก่งน่อไม้ตำเทียงเนาะันห่อนนะไม้สดดนังบริขายเมื่อนี่พอว่ามันใดนโบรายเนาะตักจุดเต็มถ้วยเงะเลยพี่น้องมีพักมียัง เอนปาพี่น้องปไาไปกินน้ำชาวน้าป้ากินแกงเอาไหมเนี่ยพี่อ่ะมีชักมีมีมะเขือมะเขือชาวน้ากะโบลายพี่น้องมะเขืออ่ะอันนี้มันก็เป็นมากเขาก็ได้ป้าคือเมื่อแทะเจ้าเขาไข่เขาตุ๋นนี่ยแล้วหนัมาไปเมียนมาพี่น้องไม้ไม,ไม,ไม,ไม้กินข้าวน้ำชาวนาาด้วยชาวน้าที่พาพี่น้องกิน กินเพื่อพี่เพื่อน้องเลยน้อมาเด้อมาเด้อเช็ดเช็ดนางสาวนางเด้อแกงหนอไมันเช็ดเช็ดกินบ้างเลยดีมือต่อยเหตุนะเช็ดแหงเช็ดเช็ดกินกระตั้งกล้องเช็ดแหงี่น้งงมีมังคุดมีผักแยะมีผักคะใส่รวมกันเลย กินขํา้ใหญ่ฉันนังอยญกกินข่าวเนาะมั่ก้ิน,น,น,กกนข้าวเสรกิมมาไปหายไม่นเลยมะเขือนะปลกเองครับงมมาหลายมากสองสามมาไม่พักพักนี่พักอยงพักหวานพักหวานเนาะนัก โมโหเนอะเออเกี่กินข้าวด้วันไหมสอมาเพมาน้องกินข้าวกินข้าวนังอิะเด้อทางยังยด้วยเนาะ ไปยังฮิ้วเข้ากันน้องเอ้ยบ่ไอ้เนาะไอายยางกินเข่าชาวนาขีดคอปิดกล้องไว้ด้วยพี่น้องชาวนากินข้าวก่อนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านเอกะชาวนางกะกินข้าวอิ่มแล้วชาวนากะสี่โคจบคลิปเนาะ พแม่พี่น้องเมื่อเน่กับบบชนางกับไปหาน้ำไม้กับถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่แล้วทางชนางไปหาน้ำไม้กับขี่รถกับไปไกลเติบนอกพ่อแม่พี่น้องวัน่ี้กับกินข้าวกินน้ากินแกงน้ำไม้อิ่มแล้วชนางกับอะไรชนางกับชีจบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องชนางกับผ่าพญายดีพญายดีทุกทุกท่านเนาะบม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพญายดีที่เขารับชมและรับ ติดตามคลิปของชาวนางกดไลค์กดแชร์ให้ชาวนางเนี่ยเด้อกดกำลังใจให้ชาวนางเพื่อชาวนางทิ่ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะแม่พี่น้องนางผ่าปัญญาจะดีทุกทุกานเนาะว่าในประเทศและต่างประเทศกดติดตามชาวนางกดไลค์กดแชร์ให้ชาวนางเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่กะชาวนางที่จบคลิปเนาะต่อไดชาวนางเบาโพสต์กับเบาพิษเบานั่นกับชาวนางกับขอโทษขออภัยนํำพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทุกท่กทานเนาะที่ชาวนางว่าพิษอะไรชานางขอไัยขอน่นหลายเนาะขอโทษนํำพ่อแม่พี่น้องเนาะอะไรชานางว่าวบูธชาวนางขอโทษขอไผ่เด้อพ่อแม่พี่นอ้องน,นี้กาผู้ใดเขาติดตามรับชมคลิปของชาวนางกาขอให้ยูดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงสิงบุรีกับขอให้มันวิดพนไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ชานางก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของชาวนางให้มีแต่ชุกกายสบายใจเด้อความเจ็บปวยให้ได้ความไข่บ่อยมีทุกทุก่านเนาะที่เขารับชมคลิปของชาวนางให้ยูดีมีแห้งตลอดปลอดภัยคลิปชิงได้กาให้จุเจาได้ชิงนั่นปัตนาชิงได้กาให้ได้ชิงนั่นเด้อพ่อหญ่จะดีทุกทุก่านที่เขาเราชมคลิปของชาวนางติดตามคลิปชาวนางชาวนางกาให้ยูดีมีแห้ง ทุกๆท่านที่เขารับชมรับเบิงคลิปชาวนางเนาะ,ะแม่พี่น้องมาเนี้กาชาวนางกัรชินเดลลาไปแล้วชาวนางการชินเดลลาไปน้าพี่น้าน้องไปแล้วเบิงอีกคลิปหนาเนาะชาวนางที่ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิงอีกให้พ่อใหญ่จะดีทุกๆท่านเบิงต่อไปเด้อแม่พี่น้องชาวนางลาไปแล้วก็บสบายดี